ก็มาพบกับนะครับสำหรับสมุนไพรนะครับก็จะเป็นสองชนิดคล้ายๆกันนะครับสำหรับ แส้ม้าทลายโลงนะครับลักษณะลำต้นเถา เนี่ยก็จะเป็นน้ำหนามนะครับ ลักษณะก็คล้ายกับ ม้ากระทืบโลงนะครับสำหรับแส้ม้าทลายโลงนะครับสรรพคุณ นะครับก็จะพบเห็นทั่วไปนะครับตามป่าดงดิบตามท้องที่ภูเขาครับป่าเบญจพรรณป่าดิบ ดิบชื้นก็มีนะครับหรือว่าป่าดิบแล้งนะครับก็จะมีพบเห็นนะครับ สำหรับแส้ม้าทลายโลงนะครับสรรพคุณนะครับผม ก็จะเป็นแก้ประดงผดผื่นคันนะครับแก้น้ำเหลืองเสีย ครับอาการปวดแสบปวดร้อนตามร่างกายนะครับผม แล้วก็ยังแก้โรคผิวหนังนะครับ ไม่ว่าจะบวมตามข้อมือนะครับข้อเท้า นะครับเกี่ยวกับแก้น้ำเหลืองเสียนะครับผม และแก้อาการของ นะครับ ของผอมแห้งแรงน้อยนะครับ เลือดลมไหลไม่ดีนะครับทำให้ฟอกโลหิตนะครับฟอกเลือดนะครับแก้ ผดผื่นคันตามร่างกายแก้น้ำเหลืองเสียนะครับสำหรับ แส้ม้าทลายโลงนะครับผมสำหรับบางคนก็ นะครับไปตัดแส้ม้าทลายโลงนะครับก็ เข้าใจว่าเป็นม้ากระทืบโลงนะครับบางคนก็ตัดมาต้มกินนะครับ ลักษณะของวงจะไม่เป็นวงนะครับก็จะเป็น เป็นลายเส้นๆออกหน่อยนะครับ สำหรับแส้ม้าทลายโลงนะครับก็ เป็นลักษณะเถาคล้ายๆกันนะครับผม ลักษณะก็เป็นคล้ายๆม้ากระทืบโลงนะครับเป็น ชนิดเดียวกันนะครับแต่ก็ต่างสายพันธุ์ครับสำหรับม้ากระทืบโลงก็จะเป็นเป็นวงๆนะครับสำหรับแส้ม้า นะครับก็จะเป็นเส้นๆนะครับลักษณะก็ไม่เหมือนกันลักษณะใบก็ยังไม่เหมือนกันนะครับ ลำต้นถ้าสังเกตให้ดูให้ดีก็ไม่เหมือนกันนะครับผมสำหรับแส้ม้าทลายโลงนะครับ